สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับและค่ำคืนในวันนี้นะครับผมคัดมา 5 คู่เช่นเดิมนะครับซึ่งทั้ง 5 คู่นะครับก็จะมีฟุตบอลในรายการเมเจอร์ระดับประเทศอยู่ 1 รายการก็จะเป็นแอฟริกันเนชั่นครับซึ่งแอฟริกันเนชั่นครับผมก็คัดมา 2 คู่จะเป็นไอวอรี่โคสต์หรือว่าโกดิวัวนะครับจะเจอกับไนจีเรียแล้วก็อียิปต์ครับจะเจอกับกาน่าอีกหนึ่งบอลถ้วยของประเทศอิตาลีนะครับก็จะเป็นซูเปอร์โคปาอิตาเลียนะครับคู่นี้ก็จะไปเตะกันที่ประเทศซาอุนะจะเป็นคู่ระหว่างนาโปลีจะเจอกับฟิออเรนติน่าและบอลลีกของฝั่งโปรตุเกสก็จะมีวิเซล่าวันนี้จับไปบ้านต้อนรับการเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับแล้วก็บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนในวันนี้นะก็จะเป็นศึกฟุตบอลโคปา เดล เรย์นะครับก็เป็นบอลถ้วยของสเปนนะครับจะเป็นมาดริดดาร์บี้แมตช์ก็จะเป็นแอตเลติโก้ มาดริดจะเป็นบ้านรอเจอกับเรอัล มาดริดนะครับทั้งหมดทั้ง5คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกครับเราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นครับก็จะเป็นคู่ระหว่างไอวอรี่โคสต์วันนี้จะเจอกับไนจีเรียนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามสตาร์ทโอลิมปิกอาลาซานวัตาระจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของกลุ่มนี้กันหน่อยนะครับก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม A นะครับก็ไอวอรี่โคสต์ตอนนี้อยู่อันดับที่ 1 แข่งไปแล้ว 1 นัดชนะไป 1 เกมยิงได้ 2 ยังไม่เสียประตูมีอยู่ 3 คะแนนเต็มครับส่วนฝั่งไนจีเรียนะครับหลังอันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 1 นัดเสมอไป 1 เกมยิงได้ 1 เสียไป 1 ประตูมีอยู่ 1 คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับไอวอรี่โคสต์เก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดแล้วก็เป็นไนจีเรียเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับไอวอรี่โคสต์เก็บชัยชนะไปได้ 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้ไอวอรี่โคสต์ไม่เคยแพ้ใครเลยครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไอวอรี่โคสต์เล่นเกมเปิดสนามเกมแรกก็เป็นไอวอรี่โคสต์เอาชนะกินีไปได้ด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของไอวอรี่โคสต์ในรอบ 4 เกมไอวอรี่โคสต์พาทำเงินไปที่ 3 เกมลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 75% ส่วนฝั่งไนจีเรียฟอร์ม 5 นัดหลังสุดไนจีเรียชนะไป 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไนจีเรียนะครับไปเสมอกับเอควาทอเรียลกินีไปได้ด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของไนจีเรียในรอบ 4 เกมในรอบ 4 เกมไนจีเรียไม่เคยพาทำเงินเลยนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นฝั่งไอวอรี่โคสต์ต่อที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักก็เป็นไอวอรี่โคสต์ต่อที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่ไอวอรี่โคสต์ต่อที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งไอวอรี่โคสต์ราคาน้ำเจอที่ 1.75 ถ้าเราไปลองฝั่งไนจีเรียราคาน้ำเจอที่ 2.08 นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนของกลุ่มนี้ก็เป็นไอวอรี่โคสต์นะนัดแรกก็เก็บ 3 แต้มไปได้ส่วนไนจีเรียก็เพิ่งเก็บได้ 1 คะแนนจากการเล่นมา1เกมนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนับจะเห็นชัดว่าทั้ง 2 ทีมฟอร์มแตกต่างกันนะไอวอรี่โคสต์จากภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีไอวอรี่โคสต์ชนะมา 4 เกมรวดเลยส่วนฝั่งไนจีเรียนะครับผลงานก็ถือว่าค่อนข้างจะทรงๆนะครับไนจีเรียเนี่ยก็ไม่ค่อยชนะนะมีหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่แต่ถ้าเทียบกันจาก line up ที่ออกมาในวันนี้นะครับฝั่งไอวอรี่โคสต์วันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มโดยที่วันนี้ครับไอวอรี่โคสต์ก็จะมาในระบบ 4-3-3 โดยที่ตรงกลางวันนี้ก็จะมีฟองเคซี่จะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับ3ในลูกวันนี้ก็จะมีเชอร์มี่โบกาชองฟิลิปคาโซแล้วก็นิโคลัสเปเป้นะครับส่วนฝั่งไนจีเรียก็อุดมไปด้วยผู้เล่นที่ค้าแข้งอยู่ในลีกยุโรปค่อนข้างจะหลายตัวนะโดยที่วันนี้ไนจีเรียคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับมิดฟิลด์ตัวรับคาดว่าจะเป็นแฟรงค์ออนเจกามิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นโจอาริโบจะเล่นคู่กับอเล็กซ์อิโอบีนะครับโดยที่ตัวริมเส้นวันนี้ก็จะมีอเดโบราลุกแมนจะขึ้นทางริมเส้นร่วมกับซามูเอลชุกูเอเซ่หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางวิกตอร์โอซิเมนจะลงลาตะข่ายในวันนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับจาก line up ที่ออกมานะทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าอุดมไปด้วยผู้เล่นที่ค้าแข้งอยู่ในลีกยุโรปทั้ง 2 ทีมเลยนะครับแต่ผมมองว่าจาก line up เนี่ยก็เป็นไนจีเรียนะขุมกำลังก็ค่อนข้างจะคุ้นชื่อคุ้นหูมากกว่าฝั่งไอวอรี่โคสต์แต่แน่นอนครับนะชั่วโมงนี้ไอวอรี่โคสต์ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีนะแต่ถ้าเทียบกันแล้วฝั่งไนจีเรียเองก็อุดมไปด้วยผู้เล่นที่ค่อนข้างจะอันตรายในเกมรุก ไม่ว่าจะเป็นอเดโบลาลุกแมนอเล็กอีโวบีชุกอูเอเซ่แล้วก็วิกตอร์เอซิเมนถือว่าผู้เล่นเหล่านี้ก็เป็นผู้เล่นที่หวังผลได้เลยเรียกได้ว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้ของฝั่งไนจีเรีย ฉะนั้นครับจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นฝั่งไอวอรี่โคสต์ต่อที่ราคาปอส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ไนจีเรียน่าจะมาสู้ได้ และคาดว่าไนจีเรียวันนี้น่าจะแบ่ง1แต้มออกไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อินซีมรกตไนจีเรียจะยันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับไปกันที่ศึกอิตาเลียซูเปอร์คัพนะครับก็จะเป็นรอบรองชนะเลิศนะฮะจะเป็นคู่ระหว่างนาโปลีจะรอเจอกับฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามอัลอาวาพาร์คแอทคิงซาอุดยูนิเวอร์ซิตี้ซึ่งจะเตะกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย และจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันเลยนะครับ นาโปลีครับรั้งอันดับที่ 8 นะฮะ แข่งไปแล้ว 20 นัด มีอยู่ 31 คะแนน ส่วนฝั่งฟิอออยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 20 นัด มีอยู่ 34 คะแนนนะครับ สถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุด ในทุกรายการนาโปลีเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัด เสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นฟิออเรนติน่าเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ นาโปลีชนะไป 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นาโปลีเปิดบ้านเอาชนะซาแลร์นิตาน่าไปด้วยสกอร์2-1 ผลการของนาโปลีในรอบเกมนาโปลีไม่เคยพาทำเงินเลยนะครับ ส่วนฝั่งฟิออฟอร์ม 5 นัดหลังสุดฟิออชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟิออนะครับเปิดบ้านเสมอกับอูดูเซ่ไปด้วยสกอร์2-2 ผลประกอบการของฟิออในรอบมาเกมฟิออพาทำเงินไปที่ 2 เกมลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ครับก็ค่อนข้างจะสวิงนะบางสำนักก็เป็นนาโปลีต่อที่ราคาปปบางสำนักก็เป็นนาโปลีต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับแต่ว่าหลายๆสำนักราคาไหลมาที่ราคาเสมอ ราคาหน้าตอนนี้ราคามาอยู่ที่ราคาเสมอถ้าเราไปวางฝั่งนาโปลีราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.82 ถ้าเราไปวางฝั่งฟิออราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.09 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ถ้ามองถึงผลงานในลีกก็เป็นฟิออเรน่าทำผลงานได้ดีกว่าเนื่องจากฤดูกาลนี้นาโปลีก็ผลงานค่อนข้างจะแกว่งๆผลงานค่อนข้างจะสวิงไปอย่างมากสำหรับนาโปลีนะครับส่วน head to head ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันแต่ถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นเนี่ยอย่างที่บอกครับนาโปลีณชั่วโมงนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้จาก 5 เกมหลังสุดชนะได้เพียงแค่เกมเดียวแล้วก็หนักไปทางแพ้ด้วยแล้วก็ 5 เกมหลังสุดนาโปลีไม่เคยพาทำเงินเลยส่วนฝั่งฟิออครับผลงานก็ทรงๆแต่ก็ยังคงดูดีกว่านาโปลีนะฟิออยังมีเกมชนะไป 2 เกมเสมอไป 2 เกมแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดนี้บวกกับ line up ของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มแต่นาโปลีครับก็จะขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายตัวโดยที่วันนี้คาดว่านาโปลีจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีอาเมียรามานี่จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสองคนวันนี้ก็จะเป็นเยนริสลากูเต้สตานิสลาฟโรบอตกาแล้วก็เปียตอซิเลนสกี้โดยที่3ในลูกครับวันนี้ก็จะขาดหน้าเป้าตัวหลักอย่างวิกตอร์โอซิเมนที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติในรายการแอฟริกันเนชั่นครับ วันนี้ก็จะมีจาคโม ลาสปาโดรียืนห้อยเป็นหน้าเป้าโดยที่ตัวริมเส้นก็จะเป็นมาเตโอโปลิตาโนกับคุชาคุราชิเลียนะครับส่วนฝั่งฟิออก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับคาดว่าจะเป็นนิโคลามิลินโควิชจะคุมบัญชาการในเกมรับคู่มิดฟิลด์กลางคาดว่าจะเป็นอันเฟรดดันแคนจะเล่นคู่กับอาตู3ในโลกวันนี้ก็จะเป็นริคาโดซอเตลจาโคโมโบเวนนาทูราแล้วก็ชนตองอีโกเน่นะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางลูคัสเบลทานจะลงลาดตาข่ายในวันนี้ถ้าเทียบจากขุมกำลัง line up ของทั้ง2ทีมทั้ง2ทีมก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มด้วยกันทั้งคู่แต่อย่างที่บอกครับวันนี้นาโปลีขาดอาวุธหนักอย่างโอซิเมนทำให้เกมรุกของนาโปลีผมว่าก็ลดประสิทธิภาพลงไปพอสมควรซึ่งถ้าเราดูราคาไหลของคู่นี้นะครับก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นนาโปลีต่อนะบางสำนักก็ต่อแพงไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับบางสำนักก็ต่อที่ราคาปออย่างที่บอกครับราคาณตอนนี้เป็นราคาเสมอไปแล้วผมมองว่าการที่ราคาไหลลงแบบนี้ฝั่งฟิออเรนติน่าน่าจะมีของอยู่ฉะนั้นจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นราคาเสมอก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่ผลจะไปออกที่หน้าเสมอเนื่องจากทั้ง2ทีมก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันแต่ถ้าจะมีผู้ชนะใน90นาทีคู่นี้ผมขอเลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่าคาดว่าวันนี้ฟิออเรนติน่ามีดีพอที่จะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่3นะครับกลับมากันที่ศึกแอฟริกันเนชั่นคัพในรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม B นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างอียิปต์จะรอเจอกับกาน่านะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาร์ทออมนิสปอร์ตปอบิยาจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันหน่อยนะครับก็เป็นอียิปต์นะครับรั้งอันดับที่2แข่งไปแล้ว1นัดเสมอไป1เกมยิงได้2เสียไป2ประตูมีอยู่1คะแนนส่วนฝั่งกาน่ารั้งอันดับที่4แข่งไปแล้ว1นัดแล้วก็แพ้ไป1เกมยิงได้1เสียไป2ประตูยังไม่มีคะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอียิปต์ครับเก็บชัยชนะไปได้3นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็เป็นกาน่าเก็บชัยชนะไปได้1นัดฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการอียิปต์เก็บชัยชนะไปได้3แล้วก็เสมอไป2เกมโดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้อียิปต์ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อียิปต์ครับเล่นเกมแรกนะก็เสมอกับโมซัมบิกไปด้วยสกอร์2-2ผลประกอบการของอียิปต์ในรอบ5เกมอียิปต์พาเงินไปที่2เกมยกไป2เกมพาลบไป1เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% ส่วนฝั่งกาน่าฟอร์ม5นัดหลังสุดกาน่าชนะไป1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป3เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กาน่านะครับแพ้กับเคปเวิร์ดไปด้วยสกอร์2-1ผลประกอบการของกาน่าในรอบเกมกาน่าไม่เคยพาทำเงินเลยพาลบไปที่5เกมรวดเลยนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดไปที่ฝั่งอียิปต์ต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาก็ค่อนข้างจะแข็งราคาหน้าตอนนี้ก็ยังอยู่ที่อียิปต์ต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งอียิปต์ราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.99 ถ้าเราไปลองฝั่งกาน่าราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.84 นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะอียิปต์นะครับทำได้เพียงเสมอกับโมซัมบิกในเกมล่าสุดก็เสมอกันไป 2-2 ทำให้อียิปต์มี1คะแนนนะครับส่วนฝั่งกาน่าเนี่ยแพ้กับเคปเวิร์ดไป 2-1 ทำให้กาน่ายังไม่มีคะแนนนะครับซึ่งเฮดเวสก็ถือว่าเป็นอียิปต์ทำผลงานได้ดีกว่า5เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยอียิปต์ชนะได้ถึง3เกมแต่ว่าเกมล่าสุดเจอกันก็เป็นการเสมอกันไป 1-1 เมื่อปี 2017 นะครับส่วนฟอร์มการเล่นก็จะเห็นได้ชัดแล้วว่าอียิปต์นะชั่วโมงนี้ฟอร์มดูดีกว่าชัดเจนเลยอียิปต์เก็บชัยชนะได้ 3 เกม แล้วก็ไม่แพ้ใครนะในรอบ 5 เกมหลังสุด ส่วนฝั่งกาน่าก็ผลงานค่อนข้างจะย่ำแย่ ไม่ว่าจะเจอทีมเกรดไหนเนี่ยกาน่าก็เรียกได้ว่าทุลักทุเลทุกเกมเลยบวกกับกาน่าในรอบ 5 เกมไม่เคยผ่านน้ำเงิน ซึ่งจากขุมกำลัง line up ในวันนี้นะครับฝั่งอียิปต์ก็จะมี key man อย่างโมเมดเอลเนนี่ยอดมิดฟิลด์จากอาร์เซนอลจะเป็นตัวคุมจังหวะแดนกลาง ส่วน3ในลูกนี้ก็หวังผลได้เลยนะก็จะเป็นโอมามามูส มุตฟาโมเมดแล้วก็โมเมดซาร่าส่วนฝั่งกาน่าครับ key man สำคัญวันนี้ก็จะมี 2 พี่น้องอายูนะครับก็จะเป็นจอร์แดนอายูกับอังเดอายูนะครับบวกกับหน้าเป้าก็จะเป็นศูนย์หน้าตัวเก่งของแอตเลติกบิลเบาอย่างอินิกี้วิลเลียมจะเป็นตัวทีเด็ดในเกมรุกถ้าเทียบไปแล้วทั้ง 2 ทีมถือว่าเกมรุกก็ค่อนข้างจะดูดีนะแต่อย่างที่บอกครับอียิปต์มีโมเมดซาลาห์ที่เป็นเดอะแบกในเกมรุกและจะเป็นโมเมดซาลาห์นะฮะที่จะสร้างความแตกต่างให้กับทั้ง 2 ทีม บวกกับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาอียิปต์ถือว่าฟอร์มดูดีกว่าเยอะ ฉะนั้นจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นอียิปต์ต่อที่ราคาครึ่งลูก เกมนี้ผมก็ยังมองว่าเป็นอียิปต์นะดูเหนือกว่าชัดเจนและจะเป็นอียิปต์จะเก็บ 3 แต้มนี้ไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่แดนมัมมี่อย่างอียิปต์คาดว่าวันนี้อียิปต์ที่มีโมเมดซาลาห์เป็นเดอะแบกจะเอาชนะกาน่าไปได้อย่างไม่ยากฟันธง เราไปกันที่คู่ที่4นะครับก็จะเป็นฟุตบอลโคปา เดล เรย์เป็นบอลถ้วยของสเปนนะครับก็จะเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยในคู่นี้ และคู่นี้ก็จะเป็นมาดริดดาร์บี้แมตช์จะเป็นคู่ระหว่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซิเบตัสเมโทรโปลิตาโนจะเตะกันในเวลาตี 3:30นะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับแอตมาดริดอยู่อันดับที่ 5 ของศึกลาลิกาสเปนแข่งไปแล้ว 19 นัดมีอยู่ 38 คะแนนส่วนฝั่งเรอัลมาดริดรั้งอันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 19 นัดมีอยู่ 48 คะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็เป็นแอตมาดริดเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอกัน 3 นัดแล้วก็เป็นเรอัลมาดริดเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการแอตมาดริดเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอตมาดริดนะครับไปเสมอกับเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์3-3 ซึ่งเป็นเกมโคปาซุปเปอร์คัพที่เตะประเทศซาอุเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้เองนะครับก็เพิ่งเจอกันนะสำหรับ 2 ทีมนี้นะครับอย่างที่ทราบนะครับคู่นี้เสมอกันในเวลา3-3 ก่อนที่จะเป็นเรอัลมาดริดเอาชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษไปได้ด้วยสกอร์5-3นะครับผลประกอบการของแอตมาดริดในรอบเกมแอตมาดริดพาทำเงินไปที่ 2 เกมแพ้ไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%ส่วนฝั่งเรอัลมาดริดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเรอัลมาดริดชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้เรอัลมาดริดไม่เคยแพ้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เรอัลมาดริดนะครับเอาชนะบาร์เซโลนาในนัดชิงชนะเลิศในโคปาซุปเปอร์คัพไปได้ด้วยสกอร์ 10-1 ผลประกอบการของเรอัลมาดริดในรอบ 5 เกมมาดริดพาทำเงินไปที่ 2 เกมแพ้ไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%เท่ากันนะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดภายใต้การคุมทีมของดิเอโกซิเมโอเน่วันนี้ครับแอตมาดริดจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูวันนี้ก็จะเป็นยานโอบักแนวรับ 3 คนครับวันนี้ก็จะมีเอ็กเซลวิเซลโคเซ่กิมเมเนสแล้วก็มาริโอเฮอร์โมโซนะครับตรงกลาง 5 คนนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาก็จะเป็นฮาเอลโมริน่าฝั่งซ้ายก็จะใช้เซเมลดีอาสลิโนนะครับโดยที่ตรงกลาง 3 คนวันนี้คาดว่าจะเป็นโรดิโกเดปอลโกเก้แล้วก็ซาอูนิเกตคู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นอองตวนกรีซมันจะเล่นหน้าคู่กับอันวาโรโมราตา ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเรอัล มาดริดภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชลติวันนี้ครับเรอัล มาดริดก็จะมาในระบบ 4-3-1-2 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอังเดร ลูนินแนวรับ 4 คนครับฝั่งขวาก็จะเป็นดานเนอร์คาวาคาวฝั่งซ้ายจะใช้ฟอร์ลองเมนดี้โดยที่คู่สนามวันนี้ก็จะเป็นนาโช ฟร์นันเดสจะเล่นคู่กับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ตรงกลาง3คนก็จะเป็นเฟเดริโก เบอร์เบเดเอดูอาโด คามาวิงกาแล้วก็โทนี่โคสโดยที่เพลย์เมเกอร์วันนี้ก็จะใช้จูด เบลลิงแฮมจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้คู่หน้าก็จะเป็นโคเซลูจะเล่นหน้าคู่กับวินิซิอุส จูเนียร์นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอ ราคาหน้าตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอ ถ้าเราไปวางฝั่งแอตมาดริดเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.04 ถ้าเราไปวางฝั่งเรอัล มาดริดราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.84 นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานในลีกก็ถือว่าดูดีกันชัดเจนด้วยกันทั้งคู่ แต่เป็นมาดริดนะ ผลงานในลีกดูดีกว่า เนื่องจากเรอัล มาดริดมีอยู่ 48 แต้มนะครับมีคะแนนมากกว่าแอตเลโก มาดริดอยู่ที่ 10 คะแนนด้วยกัน ส่วน Head to Head ก็ถือว่าสูสีกันเป็นอย่างมาก ในรอบ 5 เกมเนี่ยเสมอกันไป 3 เกมนะแล้วก็ชนะกันไปได้ทีมละ1เกมนะครับอย่างที่บอกครับเกมล่าสุดก็เสมอกันมา 3-3 ก่อนที่จะเป็นเรอัล มาดริดเอาชนะในช่วงต่อเวลาไปด้วยสกอร์5-3 ก็ถือว่าเรอัล มาดริดปิดจ็อบเก็บคว้าชัยชนะไปได้ในเกมนั้นนะครับส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ยก็แน่นอนครับภาพรวมถือว่าเรอัล มาดริดทำผลงานได้ดีกว่ามาดริดก็ยังคงเป็นทีมที่มีฟอร์มการเล่นที่โหดเอาเรื่องแล้วก็มีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอถ้าเทียบกับฝั่งแอตมาดริดเนี่ยเรอัล มาดริดมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอมากกว่าและจาก line up ที่ออกมาผมมองว่าที่เด็ดที่ขาดฝั่งเรอัล มาดริดก็ถือว่าน่าสนใจโดยเฉพาะในรายของจูด เบลลิงแฮมที่เป็นเดอะแบ็กในเกมรุกเรียกได้ว่าจูด เบลลิงแฮมก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเรอัล มาดริดในชุดนี้ถ้าเทียบกับฝั่งแอตเลติโก้ มาดริดที่ผลงานก็ถือว่าไม่ธรรมดาแต่ถ้าเทียบกับเรอัล มาดริดมาดริดผลงานนิ่งกว่าเยอะก็ไม่แปลกนะครับที่เรทราคาจะเปิดมาราคาเสมอในเกมวันนี้และแน่นอนครับจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาซึ่งรูปเกมในนี้ผมมองว่าทั้ง2ทีมน่าจะมาแลกกันอย่างสนุกแต่ว่าที่เด็ดที่ขาดผมก็ยังมองว่าวันนี้เป็นฝั่งเรอัล มาดริดที่เด็ดที่ขาดน่าสนใจมากกว่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ราชันชุดขาวเรอัล มาดริดคาดว่าวันนี้เรอัล มาดริดมีดีพอที่จะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับ ปิดท้ายกันที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเวเซราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโดวิเซล่าจะเตะกันในเวลาตี 3:45 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับวิเซล่าอยู่อันดับที่ 17 แข่งไปแล้ว 17 นัดชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ไป 8 เกมยิงได้ 16 เสียไป 27 ประตูมีอยู่ 13 คะแนนส่วนฝั่งสปอร์ติ้ง ลิสบอนอยู่อันดับที่ 1 นำจ่าฝูงตอนนี้แข่งไปแล้ว 17 นัดชนะ 14 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 40 เสียไป 17 ประตูมีอยู่ 43 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเป็นสปอร์ติ้ง ลิสบอนเก็บชัยชนะเหนือวิเซล่าได้ทั้ง 5 เกมรวดเลยนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการวิเซล่าเก็บชัยชนะไปได้1เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่วิเซล่าเปิดบ้านแพ้ให้กับบอวิสตาไปด้วยสกอร์4-1 ผลประกอบการของวิเซล่าในรอบเกมวิเซล่าพาทำเงินไปที่ 3 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% ส่วนฝั่งสปอร์ติ้ง ลิสบอนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดสปอร์ติ้ง ลิสบอนเก็บชัยชนะมาได้ 5 เกมรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สปอร์ติ้ง ลิสบอนบุกไปเอาชนะชาเวสมาได้ด้วยสกอร์3-0 ผลประกอบการของลิสบอนในรอบเกมลิสบอนพาทำเงินไปที่ 3 เกม ลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60%นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งบางสำนักก็เป็นลิสบอนต่อที่ราคาลูกครึ่งแต่ว่าหลายๆสำนักราคาไหลไปตรงกันที่สปอร์ติ้งลิสบอนทีมเยือนต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาณตอนนี้ก็มาอยู่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับถ้าเราไปลองฝั่งวิเซล่าเจ้าบ้านราคาน้ำเจอที่ 1.85 ถ้าเราไปต่อฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนราคาน้ำเจอที่ 2.05 ก็ซึ่งคู่นี้ก็เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานแตกต่างกันอย่างลิบลับวิเซล่าผลงานก็ค่อนข้างจะย่ำแย่ส่วนฝั่งลิสบอนเนี่ยถือว่าผลงานดูดีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะตอนนี้สปอร์ติ้งลิสบอนนำเป็นจ่าฝูงด้วยบวกกับ head to head ครับคู่นี้เจอกันทีไรก็จะเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนเก็บชัยชนะเหนือวิเซล่าได้แต่ว่าถ้าเรามาเจาะลึกดูนะก็จะเป็น 3 เกมของสุดสปอร์ติ้งลิสบอนไม่สามารถทำเงินจากวิเซล่าได้นะครับแต่ว่าณชั่วโมงนี้ถือว่าทั้ง 2 ทีมมีฟอร์มการเล่นที่ต่างกันพอสมควรนะถึงแม้ว่าวิเซล่าจะมีเกมทำเงินไปบ้างแต่ว่าผลงานภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าวิเซล่าเนี่ยหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่แต่ที่โดดเด่นชัดเจนก็จะเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนณชั่วโมงนี้ถือว่าฟอร์มโหดสัตว์รัสเซียจริงๆนอกจากสปอร์ติ้งลิสบอนก็เก็บชัยชนะมา 5 เกมรวดบวกกับ 3 เกมหลังสุดเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนชนะคู่แข่งแบบยิงขาดมาทั้ง 3 เกมรวดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะเอสโซริลไป 5-1 เอาชนะชอนเดล่าไป 4-0 แล้วก็เอาชนะชาเวตไป 3-0 เรียกได้ว่าแต่ละเกมเนี่ยก็เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนถล่มประตูใส่คู่แข่งได้เกิน 2 เม็ดทั้ง 3 เกมรวดเลยฉะนั้นจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาในเกมวันนี้ผมมองว่าราคาที่เปิดมาเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนต่อที่ราคาลูกครึ่งราคานี้ผมมองว่าไม่แพงถ้าเทียบกันเกรดนักเตะแล้วก็มาตรฐานของทั้ง 2 ทีมสปอร์ติ้งลิสบอนมีมาตรฐานที่ดูดีกว่าเยอะจากราคาลูกครึ่งนี้ส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งเกมนี้ผมอ่านว่าจะเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนจะบุกมาปูพรมถล่มแหลกใส่วิเซล่าฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับไอวอรี่โคสต์กับไนจีเรียคู่นี้เรทเปิดมาเป็นฝั่งไอวอรี่โคสต์ต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกรองไปที่ไนจีเรียคู่ที่2ครับนาโปลีกับฟิออเรนติน่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ฟิออเรนติน่าคู่ที่3อียิปต์กับกาน่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอียิปต์ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อียิปต์คู่ที่4ครับแอตเลติโก้ มาดริดกับเรอัล มาดริดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เรอัล มาดริดและคู่ที่5วิเซล่ากับสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้เรทเปิดมาเป็นลิสบอนต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่สปอร์ติ้งลิสบอน กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไป การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ